ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว เตือนภัยเพจปลอม อี ที ดี เอ เปิดเพจ Facebook Online Help and Troubleshooting Center ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาออนไลน์ รีเช็คให้แน่ใจอย่ากดไลค์ผิดเพจ เนื่องจากเพจ Facebook Online Help and Troubleshooting Center ตามภาพข่าวเป็นเพจปลอม ไม่ใช่เพจ Facebook ที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ สพทอ อี ที ดี เอ โดยเพจดังกล่าว ได้มีการแอบอ้างใช้ชื่อศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ และหมายเลข call center ของสพทอ นอกจากนี้ยังได้ระบุข้อความแนะนำอีกว่า ติดต่อทางทนายเพื่อรับเอกสารแจ้งความออนไลน์ และปรึกษาทนายเรื่องกู้เงินที่เสียหายกลับคืนได้ที่นี่ พร้อมลงหมายเลขโทรศัพท์มือถือสำหรับติดต่อ ซึ่งเบอร์ติดต่อดังกล่าวมิได้เป็นของพนักงานหรือของสำนักงานแต่อย่างใด ระวังกดติดตามโดยไม่เช็คอาจเจอเพจมิจฉาชีพ ตรวจสอบโดยสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ สพทอ อี ที ดี เอ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม